สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆค่ะวันนี้เรามาอัปเดตกระถางที่เรา DIY ไว้นะคะ ว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะ สับปะรดสีก็ออกดอกแล้วค่ะ กระถางนี้ที่เราเพาะ ว่านงาช้างไว้ในขวดน้ำอัดลมนะคะ แล้วเราก็มาปลูกผสมแบบนี้นะคะ ก็ได้อีกหนึ่งมุมสวยๆแบบนี้เลยแหละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกระถางต่อไปกันเลยนะคะ และกระถางนี้นะคะ อัญมณีแดงและอัญมณีขาวที่เราปลูกผสมไว้แบบนี้นะคะเราปลูกผสมไว้แบบนี้แล้วก็เอาสับปะรดสีมาแซมไว้ตรงกลางกระถางแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็สวยงามน่ารักเลยแหละค่ะ เราตั้งเขาไว้บนขาตั้งแบบนี้นะคะ นี่ค่ะก็จะได้มุมสวยๆแบบนี้นะคะ ถ้าเรามีกระถางสวยๆนะคะ และอันนี้ก็คือกุมารแดงเรียกทรัพย์นะคะ กุมารแดงเรียกทรัพย์ อันนี้ยังไม่ได้เอาลงกระถางนะคะยังเป็นกระถางเล็กอยู่ และกระถางนี้นะคะก็คือลิ้นมังกรดาบเงินนะคะเราปลูกไว้ในขวดน้ำอัดลมแบบแฝงเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็เอามาปลูกไว้ในกระถางรวมกันกับสับปะรดสีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ อันนี้ไม่ได้ใช้วัสดุปลูกนะคะ เราปลูกแบบแซมแบบนี้นะคะ เพื่อแต่งกระถางให้สวย เราก็จะได้มุมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ และกระถางนี้นะคะเราก็เอาอโกนิมานะคะรวยรายวันนะคะรวยรายวันมาปลูกผสมกับสับปะรดสีสับปะรดสีก็กำลังออกดอกสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่แหละค่ะเราปลูกผสมแบบนี้นะคะ ในกระถางปากกว้างนะคะ ในกระถางปากกว้าง ซึ่งสับปะรดสีเราไม่ต้องใช้วัสดุปลูกอะไรนะคะ เราก็ได้มุมสวยๆแบบนี้เลยแหละค่ะ เพื่อไว้แต่งมุมน่ารักน่ารักปลูกผสมแบบนี้สวยน่ารักเลยนะคะเพื่อนๆลองทำตามกันได้เลยนะคะ เพื่อนค่ะและมุมนี้นะคะ ที่เราเอาว่านงาช้างนะคะ ที่เราดัดเป็นรูปผีเสื้อไว้อยู่ในกระถางสีขาวนะคะ แล้วเราก็เอากระถางสีขาวนี้มาปลูกรวมกับผสมกับสับปะรดสีอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ คือสายพันธุ์นี้นะคะ สายพันธุ์กัสมาเนียไอศครีมนะคะ ปลูกแบบนี้สวยน่ารักมากเลยค่ะ ตอนนี้ว่านงาช้างที่เราปลูกไว้ในกระถางเล็ก ๆ ตอนนี้เขา ออกดอกนะคะเขาติดดอกแล้วนะคะว่านงาช้างติดดอกนะคะ พื้นที่เล็ก ๆเขาก็ออกดอกได้นะคะ ปลูกแบบนี้สวยน่ารักมากเลยแหละค่ะ เพราะว่าได้มุมสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้กระถางที่เราไม่ได้ใช้นะคะ เป็นขาตั้งให้เขาเพื่อสร้างให้เขา มีขาตั้งสวยๆแบบประหยัดพื้นที่ได้เลยแหละค่ะ นะคะและกระถางนี้นะคะและกระถางนี้เราเอากระถางเดฟที่เป็นแบบแขวนนะคะ เป็นแบบแขวน เราก็เอามาปลูกผสมมาแต่งลงในกระถางใบใหญ่นะคะ โดยผสมกับสับปะรดสี2สายพันธุ์นะคะ2-3สายพันธุ์แบบนี้นะคะสับปะรดสีตรงนี้นะคะเราปลูกไว้ในขวดน้ำอัดลมเหมือนกันนะคะ เป็นแบบแฝนเราก็เอามาปลูกลงในกระถางได้ ถ้าเราเบื่อในกระถาง เราก็สามารถเอาไปเป็นแบบแฝนได้เช่นกันค่ะ แล้วเราก็เอา สับปะรดสีสายพันธุ์นี้มาปลูกผสมเล็กน้อยนะคะแซมด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้นะคะก็จะได้มุมสวยๆแบบนี้อีกหนึ่งมุมเลยนะคะนี่นะคะเพื่อนๆใช้สับปะรดสีกับนะคะตอนนี้เดฟเราปลูกในดินนะคะเราปลูกด้วยดินแบบนี้เขาก็เจริญงอกงามได้ดีค่ะแล้วก็งามมากนะคะก็เป็นสีเขียวงามงามมากๆเลยนะคะเราตัดหางเขาไปเพาะชำหลายคลิปแล้วนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งกระถางกันเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะแล้วก็กระถางนี้นะคะที่เราปลูก แสงเงินแสงทองนะคะอโกนิมาไว้แบบนี้นะคะแล้วเราก็เอาต้นเดฟของเรานะคะเอาต้นเดฟของเรานะคะมาห้อยไว้รอบๆกระถางแบบนี้นะคะก็จะได้อีกหนึ่งมุมน่ารักน่ารักนะคะ ห้อยไว้ในกระถางแบบนี้เป็นเหมือนฝากเลี้ยงแต่ก็ได้ร่มแล้วก็ได้ความสวยเพราะว่าเราเอาขาตั้งนะคะขาตั้งเตาแก๊สนะคะขาตั้งเตาแก๊ส มาตั้งกระถางเพื่อให้เป็นมีความสูง นี่ค่ะกระถางนี้ทรงเตี้ยเล็กน้อยอันนี้คือปานกลางนะคะและอันนี้ก็สูงมากตั้งให้ได้ระดับแบบนี้เราก็ได้มุมสวยๆนะคะไว้แต่งสวนได้อีกหนึ่งมุมเลยนะคะนี่แหละค่ะเราก็ได้หลากหลายมุมเลยนะคะเราก็พามาดูมุมที่เรา DIY ไว้ปลูกแบบผสมนะคะแล้วเราก็ได้มุมสวยๆน่ารักเพิ่มแบบประหยัดพื้นที่นะคะประหยัดพื้นที่แล้วก็ได้กระถางสวยๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆลองทำตามได้เลยนะคะใครชอบสไตล์ไหนนะคะเรามีต้นไม้อะไรในสวนแล้วก็สามารถมาทำได้แบบประหยัดนะคะไม่ต้องเสียตังค์เยอะอันนี้เราก็ใช้ตาข่ายนะคะตาข่ายเก่านะคะยึดติดกำแพงนะคะยึดติดกำแพงโดยใช้ขวดโยนไปอีกฝั่งหนึ่งของกำแพงนะคะเราก็ปลูกสับปะรดสีในลักษณะแบบนี้ได้นะคะอันนี้สับปะรดสีอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะที่เราปลูกไว้กับนกแบบนี้นะคะเดี๋ยวต้องขยายแล้วค่ะตอนนี้เขาโตมากแล้วนะคะตอนที่เราทำคลิปต้นเล็กนิดเดียวค่ะตอนนี้เขาต้นใหญ่มากแล้วนะคะค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากเพื่อนๆด้วยค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ